สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ มาคุยเล่นกันได้นะคะ คุยเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรก็ได้แล้วกันเนาะ ตอนนี้เป้พอดีว่าจะเข้ามาดูหนังแต่คงไม่ดูแล้วนะคะ ฝึกไลฟ์ด้วย เมื่อกี้เจอน้องคนหนึ่งไลฟ์สดเราอยากไลฟ์เป็นก็เลยถามน้องน้องก็บอกว่าที่อยากไลฟ์สดเป็นน่ะ พี่ก็แค่เปิด ไลฟ์แล้วก็ลองคุยไปเรื่อยๆนะคะ ใครถามอะไรมาก็คุยไป เดี๋ยวเป้จะลองดูแล้วกันเนาะ ทำได้นะคะ เป้แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันเนาะตอนนี้เป้ทำงาน ทำหลังคาต่อเติมหลังคาต่อเติม ต่อเติมบ้านชูสนะคะ ทักทายกันนะคะ ทักทายคุณน้องมังกรน้อยสวัสดีคุณพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว Playmaker Number 10 นะคะ คุณทีรัตกะ13 ถ้าไปอ่านผิดขออภัยนะคะ ยังไม่นอนกันอีกใช่ไหมคะ ตอนนี้สี่ทุ่ม 44แล้วเนาะ จะนอนกันตี 3เหรอคะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมังกรด้วย ถูกใจไลฟ์ด้วยนะคะ พี่เพิ่งมือใหม่จริงๆนะคะ เล่าให้ฟังกันได้นะคะ วันนี้ไปเจออะไรกันบ้างนะคะ เหนื่อยกันหรือเปล่านะคะ ก็ ขอให้หายเหนื่อยนะ ขอให้มีความสุขกันทุกวันนะคะ ทุกอย่างเกิดจากความสุขก่อน แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะตามมานะคะ เงินก็จะตามมาแล้วกันเนาะ ลองดูนะคะ ถ้าเราเครียดเนี่ย เราก็จะไม่มีความสุขอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเครียดเนี่ย สมองมันก็จะเป็นแบบประมาณว่า มันจะเป็นคลื่นที่ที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 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ พอเราสมองยังไม่เครียดเนี่ย อันนี้เป้คุยเรื่อยเปื่อยนะคะ พอเราสมองเราทีทีทีเงี้ย เราจะคิดอะไรไม่ออก สิ่งที่ทำได้คือจะต้อง ทำสมองให้ตัวเองสบายก่อน เพื่อเข้า พอสมองสบายปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีโหมดของการ creative สิ่งต่างๆ creative แก้ปัญหา สมมุติตอนนี้เจอปัญหาอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ไปทำสมองทำให้สบายใจก่อน แล้วเราค่อยกลับมาโฟกัส คือพอเวลาเรา แก้เราทำตัวเองสบายใจปุ๊บเนี่ย ใจเราจะฟู ใจเราจะใหญ่ เพราะฉะนั้นพอจะกลับมามองปัญหาเป็นเรื่องเล็กนะคะ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเป้เนอะก็แนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะคะ บางทีเป้เข้าใจว่าช่วงนี้จะมีบางคนที่เขาเจอปัญหา เพราะว่าเมื่อก่อนตอนนั้นช่วงนั้นเป้ก็เจอปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าพอเรารู้วิธีเนี่ย คือมันรู้สึกเราดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ช่วยได้เนี่ย โอเค พูดแล้วมันยาวนะ สิ่งที่ช่วยได้คือสมมุติว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆนะคะ เจอปัญหาอยู่หรือเจอเรื่องแย่ๆนะคะ คือเป้มั่นใจว่าตอนนี้มันทุกคนต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว ทุกคนเกิดมาลืมตาต้องเจอปัญหานะคะ ว่าอยากจะผ่านมันไปนะ บางทีตื่นเช้ามาเนี่ย อยากจะนอนให้เตียงดูด ไม่อยากจะลุกขึ้นมานะคะ ไม่อยากจะทำอะไรต่อ เพราะว่ามันเฟล แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันมีวิธีแก้นะคะ สมมุติว่า ยาวเลยเห็นไหมพอดีไม่มีใครถามเลยเป้พูดเองละกันเนาะก็ ทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาหรือเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยพยายามมองว่ามันดีไว้ก่อนคาดว่ามันจะต้องดีไว้ก่อนเห็นภาพก็ได้หรืออะไรก็ได้คิดว่ามันต้องดีไว้ก่อนค่ะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะต้องดีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าสมองเราหรือว่าความคิดเราอะไม่คาดว่ามันดีไว้ก่อนเรามองว่ามันแย่ไปก่อนเนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะขึ้นเลยแต่ถ้าเรามองว่ามันดีไว้ก่อนมันอาจจะได้ประมาณนี้ มันก็จะเดินขึ้นมาอาจจะขึ้นมากกว่านี้แต่ว่ามันก็มีโอกาสทางที่ไปทางนี้ใช่ไหมคะมันไม่ได้ดาวลงอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เผอิญเป้ชอบศึกษาจิตวิทยาส่วนตัวนิดนึงก็เลยพอเห็นคนที่เขาแย่คนที่เขาเศร้าอ่ะ ก็เลยเข้าใจมุมนี้ของทุกคนนะคะเพราะว่าเราก็เคยเป็นเหมือนกันแล้วกันเนอะมีอะไรถามได้นะคะคุยกันได้นะคะตอนนี้คือเป้ฝึกไลฟ์ด้วยเป้ก็เลยอยากไลฟ์แล้วก็เป็นการฝึกไปในตัวเพราะมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร วิดีโอ การไลฟ์สดคอนเทนต์คือสมัยนี้อยากจะขายของจะทำอะไรก็ตามหรืออยากจะต้องทำทุกอย่างอะไรเงี้ย น่าจะประมาณชั่วโมงอะค่ะถ้ามีเพื่อนๆถามคำถามมานะคะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าจะต้องคุยอะไรเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่ไลฟ์พี่ก็จะคุยไปเรื่อยๆถ้ามีเรื่องคุยเนาะค่ะ อันนี้ตอนนี้พี่อยู่ที่ปทุมนะคะก็ถ้าอย่างไรก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ ทุกจังหวัดนะคะ สนใจอะไรสอบถามได้นะคะอ๋อขอบคุณมากค่ะน้องมังกรน้องมังกรอยู่ที่ไหนอะคะตอนนี้ อยู่ในกรุงเทพหรือเปล่านะคะโอ้ขอบคุณน้องมังกรมากพี่เป็นกำลังใจให้พี่มากเลยพี่ครั้งแรกที่พี่ไลฟ์แล้วก็พี่ก็ตื่นเต้นพอสมควรแต่ว่าก็ลองทำดูนะโอ้อุดร ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยนะคะ น่าไปเที่ยวจังเลยถ้าช่องโซนอีสานพี่ยังไม่ค่อยได้เข้าไปเลยนะคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ อืม อ๋อสวัสดีนะคะสวัสดีช่างต้นด้วยนะคะวันนี้เจ๊มาไลฟ์นะคะเจ๊ฝึกไลฟ์เพื่อจะทำหลังขายหลังคานะคะเจ๊ฝึกไว้ก่อนนะคะก็เลยทักทายเพื่อนๆเข้ามาแล้วกันต้นอย่าตกใจนะคะ <laughs> อันนี้น้องที่ทำงานนะคะ ก็ทักทายกันนะคะ คือเจ๊คือเป้ตั้งเป้าจะทำไลฟ์หลังคาเจ๊เป้ก็เลยฝึกที่จะต้องใช้ว่า ตัวไลฟ์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างถ้าทำอะไรเป็นเนี่ยเป้จะไป เอาไปใช้เกี่ยวกับงานแล้วกันเลยก็เลยฝึกไว้นะคะ ทักทายกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ ตอนนี้คืออยู่ในรถเลยนะคะ เพราะว่านึกได้ก็เลยทำเลยละกันเนาะ พี่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไลฟ์กี่โมงแต่เดี๋ยว พี่ต้องสงสัยพี่ต้องคิด คอนเทนต์มาก่อนหรือคิดไอเดียมาก่อนแล้วค่อยไลฟ์ค่ะจะได้มีประโยชน์กับคนฟังแล้วกันนะคะน่าจะดีกว่า อันนี้พี่ลอง test ดูว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูเขาสนใจจะฟังอะไรกันพี่จะได้ อยากให้ประโยชน์กับคนฟังมากที่สุดนะคะให้มีประโยชน์มากที่สุดในการไลฟ์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดหัวใจด้วยขอบคุณทุกอย่างเลยนะคะเป็นกำลังใจมากเลย ตื่นเต้นเหมือนกันครั้งแรก สวัสดีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เป้แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะคะคือเป้ทำงาน ทำหลังคาถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูในเพจได้นะคะเพจต่อเติมบ้านชูสนะคะลองเข้าไป search ใน Facebook ได้นะคะหรือดูตามช่องทางธรรมชาตินะไม่ใช่นะคะดูตาม YouTube Facebook TikTok ก็มีนะคะท่องต่อเติมบ้านชูสแล้วก็ LINE Room นะคะเข้าไปดูได้แล้วกันนะคะเข้าไปดูผลงานได้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำหลังคาอยากต่อเติมบ้านเพิ่มเติมนะคะก็เราบริการเต็มที่นะคะถ้าอะไร ที่ต้องแก้ไขแล้วก็ตามเก็บให้เรียบร้อยนะคะก็อยากให้งานออกมาดีนะคะเพราะว่าใครทำอะไรมันก็ต้องออกให้มาดีที่สุดนะคะ สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยละกันนะคะทักทายกันนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะคุยกันเรื่องอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าจะแชร์ไอเดียกันนะคะเพื่อนๆกันเนาะ ขอบคุณมากนะคะน้องมังกรฝันดีนะคะขอบคุณมากๆเลย ที่ให้กำลังใจพี่เยอะเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณชาวอุดรนะคะ น่ารักที่สุด ฝันดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะสอบถามเรื่องหลังคาได้นะคะ อ๋อชื่อเดียวกับพี่เลยนะคะน้องเป้พี่ก็ชื่อเป้นะคะขอบคุณมากคนชื่อนี้หน้าตาดีนิสัยดีนะคะพี่ confirm นะจ๊ะ หน้าตาดีนิสัยดีเก่งเนาะคนชื่อเป้โอเค นะคะดีแล้วได้ชื่อเดียวกันเลย นะคะยังไงก็สอบถามเรื่องหลังคาได้นะคะว่าอยากสนใจทำหลังคาบ้านไม่ว่าจะเป็นแผ่นเมทัลชีตขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องมังกรค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวพี่จะพยายามมาไลฟ์เรื่อยๆนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับการทำหลังคาหรือว่าจะทำ ต่อเติมโรงจอดรถนะคะหรือว่าจะทำเกี่ยวกับต่อเติมหลังคาระแนงหรืออะไรก็ได้เนี่ยเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านน่ะในส่วนของหลังคาแล้วกันนะคะสอบถามได้ตอนนี้นะคะพอดีไปทำธุรกิจนี้อยู่เป้ก็พอมีความรู้พอสมควรนะคะก็ถ้ายังไงก็เพื่อนๆเข้าไปดูในต่อเติมบ้านชูสได้แล้วกันนะคะว่าหน้าตาของงานที่ทางเราทำอยู่ออกมาเป็นยังไงแล้วก็ ราคาเท่าไหร่ราคาดีนะคะราคาไม่แรงราคาคุณภาพนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่ก็เลยราคาไม่แรงมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางเรารับประกัน1ปีใน1ปีเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราตามเคลมแน่นอนค่ะเราเรื่องหลังการขายสำคัญนะคะเพราะว่าคนเราคงไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวนะคะและอีกอย่างหนึ่งในการทำงานเนี่ยจะต้องให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ก็นะคะสอบถามได้นะคะของเราทำ PU foam ตอนนี้ตารางเมตรละ 1,900 นะคะของต่อเติมบ้านชูสเนี่ยตารางเมตร 1,900 นี่คือรวมเสาแต่งไฟรางน้ำท่อน้ำทิ้งชนผนังกันน้ำย้อนครบนะคะแต่ว่าทางเราไม่ได้รวมเสาเข็มนะคะเพราะว่าถ้ารวมเสาเข็มเนี่ยคือเจ๊งเลยนะคะเสาเข็มไมโครพายของเราต่อต้นละ 12,000 มีเช็คโบเขาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรเนี่ยต้นละ 2,500 นะคะเพื่อนๆเข้าไปดูในโปรไฟล์ได้นะคะว่าหน้าตาของงานเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้าตอนนี้เพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับหลังคานะถามได้เลยนะคะเป้พร้อมตอบเลยนะคะหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้เป้ไม่ซีเรียสนะคะถามได้หมดเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะอยู่ด้วยกัน ขนาดนี้จะ5 ทุ่มอยู่แล้วนะคะยังไม่ไปไหนกันนะคะ สวัสดีด้วยนะคะคุณฟ้าไร้ดาวสาวไร้คู่ไม่ได้นะคะ <laughs> เราต้องเชื่อว่าเราดีนะคะเราต้องตั้งชื่อใหม่สาวคนชอบเยอะก็ได้นะคะ <laughs> มันเป็นความเชื่อนะคะ โอ้ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณหัวใจที่กดมานะคะ เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์แบบเป็นทางการมีเพลงเปิดแล้วกันนะจ๊ะ ก็อยากจะเอารูปหลังคาให้ดูเหลือเกินนะงานเป็นยังไงทำอะไรยังไง เพลงนี้เพราะนะคะ เป้ก็ชอบร้องเพลงอะไรฟังไหม อย่าออกไปก่อนละกันนะคะ นี่เพลงเมื่อประมาณสักประมาณ4 ปีที่แล้วมั้งคะคนทางนู้นทางไหนทางนั้นทางนู้นนะ ร้องให้ฟังก็ได้ไม่มีอะไรทำไม่มีใครถามนะ หลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาเมื่อ อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วระหว่างรอคำถามนะคะอยากคุยด้วยไม่รู้คุยอะไรดีแล้วกันเนาะถ้าถามเป้เป้ก็คุยกับหลังคาอย่างเดียวนะ จะเบื่อกันซะก่อนนะคะเพราะบางทียังไม่พร้อมจะทำหลังคาอะไรกันเนอะตอนนี้เป็นไลฟ์ในรถเลยนะคะเพราะว่านึกได้ก็ทำเลยแล้วกันสวัสดีคุณเลิฟลี่เฟียนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคเป้ทำเกี่ยวกับหลังคาสอบถามได้นะคะเดี๋ยววันหลังเป้จะเอา โทรศัพท์อีกเครื่องมาเปิดให้ดู เพราะเครื่องนี้มองไม่เห็นเนอะให้ดูว่างานของเราเป็นยังไงอะไรกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะคะทักทายกดไลค์ให้นะคะขอบคุณด้วยนะคะเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกดีมากเลยที่มีคนช่วยเรากดไลฟ์ด้วย นะคะกดถูกใจอะไรอย่างนี้นะคะรู้สึกดีรู้สึกเพื่อนเป็นคนใจดี นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ ที่นับวันที่ฉัน คิด ไปถามคำถามตอบคำถามนี่ดีกว่า QA ทันทีทันใด อะไรคือสิ่งที่ชอบแต่ก็รู้สึกผิดของคุณ ไม่มีนะคะ ไม่มีจริงๆ มีอีกไหมคำถาม TikTok นี่ดีจริงๆนะคะ ที่เอาพูดไม่ได้คำนี้พูดได้หรือเปล่า จะโดนไอ้นี่หรือเปล่านะคะ เห็นเขาว่าเมื่อกี้เป้ไปฟังไลฟ์น้องคนนึงเนี่ย เขาบอกว่า คำว่าขายอ่ะ อุ้ย พูดไปแล้ว กล้าพูดในไลฟ์ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีตะกร้าตรงเนี้ยเสียงเหลืองที่ตะกร้าสีของขายของที่ลงในไลฟ์อะถ้าเราพูดคำว่าขออายอไม่ได้แล้วกันนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เนอะโอเค ตอนนี้เป้ไม่รู้คำถามจะถามอะไร ไปอ่านใน TikTok แล้วกันนะคะ ที่มันจะเป็น Q&A ทันทีทันใดแล้วกันนะคะ มีประโยชน์เหมือนกันแฮะ รองนะจ๊ะ คุณชอบทำอะไรในวันฝนตกหืม ชอบนอน โอ้ตอนนอนนี่ฝนตกเสียงดีนะคะ ยิ่งต่างจังหวัดถ้าเป็นหลังคาสังกะสีพูดถึงหลังคาอีกแล้ว หลังคาสังกะสีนะคะตั้งแปะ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 เนี่ยโอ้โหฟินเลยนะคะฟินมากนะคะ นอนแล้วหลับสบายรู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบต่างจังหวัดที่แบบว่าโหยซึ่งถ้าคนกรุงเทพหรือคนที่ แบบหลังคาบ้านแบบว่า มีอะไรที่กันเสียงแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์นี้แล้วนะคะ จะไม่มีอารมณ์แบบว่านอนแล้วแบบฟินกับบรรยากาศรีสอร์ทที่แบบต้องปะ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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปะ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  <laughs> อ่ะคำถามต่อไปนะคะ สิ่งใดที่คุณจะขาดไม่ได้งานนะคะ ชอบที่สุดเลยคือ ถ้ามีงานแล้วเงินมันต้องตามมาเองแล้วกันนะคะอ่ะถามต่อไปนะคะ ขอบคุณจริงๆ คุณทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อคุณตื่นนอนตอนเช้าเพื่อนๆตอบได้นะคะ ทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อตื่นนอนตอนเช้า แปรงฟันค่ะ จริงหรือเปล่าไม่แปรงฟันก็แย่แล้วปะ <laughs> เนาะ มาคำถามต่อไปนะคะ เล่นไปเรื่อยแล้วกันไปชักเพลินแล้วแฮะ สนุกดีเหมือนกัน คุณเป็นคนตื่นเช้าหรือคนนอนดึก คนตื่นเช้าหรือคนนอนดึก ก็ตื่นเช้าด้วยแล้วก็นอนดึกด้วยนะคะ ก็ทั้งสองอย่างควบเลยแล้วกันนะคะโบ๊ทนะ อ่ะ โอ้ต้องขอบคุณน้องช่องเมื่อกี้จริงๆทำให้เป้ไลฟ์เป็นนะคะ เป้เพิ่งรู้ว่าเวลาไลฟ์มันสนุกอย่างนี้นี่เองนะคะที่ไม่มีคนคุยกับเราเราก็ไลฟ์ได้เนาะ คุณชอบคลายเครียดหรือผ่อนคลายโดยวิธีใดดู YouTube นะคะว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่หรือเครียดเนี่ยดูเรื่องดีๆเยอะๆนะคะ แล้วก็เอาเป็นไอเดียใช้ในการทำงานต่อแล้วกันนะคะ เพื่อนๆสอบถามได้แล้วหลังคานะคะ หลังคาขายของขายขออายอนิดนึงแล้วกันนะคะ คำถามต่อไปนะคะ เคยไม่เคยนึกถึง คุณร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อใดเพราะอะไร ร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อใด โอ้เพิ่งไม่นานนี่เองนะคะ แต่ร้องก็แป๊บเดียวก็หายนะคะ เพราะว่าร้องไห้เป็นเรื่องปกตินะคะ ผู้ชายก็ร้องไห้ได้ อันนี้เป้ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ เพราะว่าปกติแล้วคนเราก็ต้องมีน้ำตาเพื่อระบายออกมาบ้าง ไม่งั้นมันกั้นออกมา แต่ไม่ร้องก็ไม่ผิดแล้วแต่คนนะคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ ก็คือร้องอยากร้องก็ร้องไม่ได้ผิดตรงไหนนะคะ คุยกันได้นะจ๊ะทักเข้าไปเลยไปอ่านทุกคอมเมนต์ที่เป้อ่านได้แล้วกันนะคะคำถามต่อไปนะคะ คุณเรียนรู้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะที่จะเชื่อใจใครสักคนได้อย่างไร ความเชื่อใจเหรอคะ ต้องดูกันนานๆค่ะแล้วก็ต้องดูกันนานๆจริงๆนะคะแล้วก็ต้องดูว่าบางทีคนเราอ่ะที่เขาทำให้เราไม่เชื่อใจต้องดูเหตุผลเขาด้วยว่า เขามีเหตุผลอะไรบางทีเหตุผลเขาก็คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆที่ทำแบบนั้นนะคะก็ให้อภัยดีที่สุดแล้วค่ะนะคะให้อภัยเขาก็เท่ากับให้อภัยตัวเองนะคะเพราะว่า เป้เชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากเกิดเป็นคนดีแต่ว่า ทุกครั้งที่เรา ทำคนเราทำผิดพลาดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่เขาชั่วนะคะแต่ว่าเกิดจากความอ่อนแอ ในตัวเองที่เราสู้แบบไม่ไหวแล้วก็จะทำสิ่งไม่ดีออกมาแต่ว่าจริงๆเป็นคนเข้มแข็งดีกว่าเลือกทำสิ่งที่ถูกดีกว่าเพื่อระยะยาวนะคะเราก็จะภูมิใจตัวเองได้ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันเนาะโอเครู้สึกเริ่มมีสาระแล้วกันนะคะเป้ก็จะคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะใครถามเป้ก็จะตอบนะคะเพราะว่าไปสักเพลินแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะอยู่กันนานๆแล้วกันนะจ๊ะ ไม่ปักดอกไม้ไม่ซีเรียสนะคะคุยกันเล่นๆแล้วกันทักทายกันได้นะคะจะได้ไม่เหงากันเนาะคำถามต่อไปนะคะ เมนูอาหารที่ผสมผสานกันแบบแปลกๆแต่ดีมีอะไรบ้างโหเยอะเลยของกินเนี่ยเดี๋ยวจะ มีเยอะมาก ข้าวมันไก่ มีอะไรข้าวมันไก่จริงๆเป้ไม่ค่อยกินนะแต่ว่ามีเยอะมากมีเยอะจริงๆมีอะไรบ้างของกินนี่สารพัดเลยอ่ะโอ้เยอะเยอะเยอะจนตอนนี้เมนูในหัวนึกไม่ออกแล้วค่ะนะคะสปาเกตตี้ทุกอย่างแบบโอ้เยอะเยอะจริงๆนะคะ คำถามต่อไปนะคะ สวัสดีคุณรอคนที่ใช่ไม่ทักรัก สระไอแล้วกันนะคะ อะไรเป็นแรงจูงใจในการอาชีพการของคุณมากที่สุด จะบอกว่าเงินก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่มัน ชอบจริงๆอ่ะควรจะชอบเนอะทำอะไรที่มันชอบแล้วก็ทำให้มันดีอ่ะเงินจะตามมาเอง mindset เนี้ยเป็น mindset ของเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกก็ไปติดตามเขาในคุณเบอร์นาร์ด อาร์โนนะคะแล้วก็เขาบอกมาอย่างนี้ว่าโอเคเขารวยแล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าในการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรา ทำงานโดยที่เราทำให้มันดีที่สุดนะคะนึกถึงลูกค้าให้มากที่สุดนึกถึงคนที่เขาซื้อเรามากที่สุดเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า ทำให้ออกมาดีอ่ะคือถ้าเขาประทับใจเหมือนกับสมมติเพื่อนๆเงี้ยเสียจ่ายตังค์แล้วเพื่อนๆได้ของดีเพื่อนๆได้สิ่งที่ประทับใจอ่ะมันก็คือคุ้มค่าเงินที่เสียไปแล้วทำให้เกิดการบอกต่อแล้วก็ตัวเราเองเราก็ประทับใจเพราะเราทำงานออกมาดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่ต้องนึกถึงคือลูกค้าหรือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเอาตรงๆไม่ได้ตอบสวยนะที่พูดจริงนะแล้วเงินก็จะตามไปไม่ใช่อย่างนั้นนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณละเอียดด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเป้ก็คงไลฟ์ไปสักพักหนึ่งนะคะเพราะชักเพลินแล้วนะเพลินจริงๆนะคะเพลินมากนะคะ ชักชอบแล้วสินะ อ่ะ คำถามต่อไปคุยกันได้นะคะไม่ได้ไม่เหงาเนอะเพราะว่าเขาคนที่เล่นก็คงอาจจะแบบอยากมีคนแบบมีเพื่อนคุยเพื่อแชร์ประสบการณ์กันเราเป็นเพื่อนกันเราก็แชร์กันได้นะคะ โอเคคำถามต่อไปคุณจัดการกับทัศนคติเชิงลบอย่างไรเชิงลบอย่างไรเพื่อนๆจัดการกันยังไงคะกับทัศนคติเชิงลบ ทัศนคติเชิงลบคิดลบถูกไหม นะ คิดลบเหรอคิดลบก็ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ถ้าส่วนตัวเป้นะคะถ้าเป้รู้ตัวเมื่อไหร่อ่ะเป้ก็จะพยายามเอ้ย โอเคเราจะเปลี่ยน move เปลี่ยนแผนเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนโฟกัสสมมติว่าเราเจออ่ะขับรถอยู่พอไปอยู่ในรถพอดีมีคนปาดหน้าปุ๊บเนี่ย คนนั้นเขาอาจจะพลาดอะไรก็ตามเนี้ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ ไม่ชนก็โอเคแล้วไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจเขาอาจจะไม่เห็นเป็นมุมอับของรถก็เป็นไปได้นะคะบางทีถ้าเราคิดในมุมถามมองในแง่ดีไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะแบบ เขาไม่ตั้งใจนะคะเพราะเรา ดึงดูดแต่เรื่องดีๆโอกาสที่เรื่องดีๆเข้ามามันก็จะมีเยอะกว่าแล้วกันนะคะ เพื่อนๆว่าไงตอบได้นะคะไปอยากฟังไอเดียแล้วกันนะคะ คำถามต่อไปนะคะ ตอนที่คุณยังเด็กคุณอยากเป็นอะไรเมื่อคุณโตขึ้น ตอนเด็กๆเหรอ โอ้ตอนเด็กๆอยากเป็นแม่มดนะ <laughs> ติ๊งตองนะก็เด็กๆมันนึกไม่ออกจริงๆว่าอยากทำอะไรนะคะเพื่อนๆอยากทำอะไรกันคะสมัยก่อนน่ะอาจจะอยากทำกันมีตำรวจทหารคุณครูนะคะสมัยที่รุ่นเรายุค90เนอะเราไปอายุ41แล้วนะคะก็สวัสดีนะคะก็จะอยากทำเป็นอาชีพแนวๆแบบที่ ตามที่เขาพูดกันมาบางทีเด็กก็ไม่รู้นะคะก็พูดตามกันมาเป็นคุณครูเป็นคุณหมอเป็นทหารครับทหารเป็นตำรวจครับอะไรอย่างงี้นะคะก็เด็กๆนะคะถ้าเป็นเด็กสมัยนี้อาจจะแบบว่าหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะหนูอยากวาดรูปเก่งหนูอยากเป็นนัก cast เกมนะคะซึ่ง จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเมื่อก่อนน่ะผู้ใหญ่รุ่นเราแล้วกันนะคะรุ่นเราที่เป็นรุ่น90เป้นะ อาจจะอยากให้เด็กทำอะไรที่ไม่ต้องเล่นเกมแล้วกันเนอะไม่ต้องเล่นเกมเยอะเพราะเป็นห่วงสายตาน้องอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วอะอย่างตอนนี้เป้มีลูกแล้วนะคะเป้ก็จะแบบว่าโอเคน้องอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะให้ทำเพราะว่าบางทีสมัยก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมีเกมผู้ใหญ่มักจะเป็นห่วงเด็กก็เลยจะบอกว่าอย่าเล่นเกมเยอะนะพักผ่อนบ้างนะอย่าติดเกมสิอ่านหนังสือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเข้าใจความเป็นห่วงของผู้ใหญ่แต่พอเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ย เพลงดังไปหรือเปล่าคะ พอเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ย มันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะคะ แล้วก็พอเวลาที่โลกมันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ย สมัยก่อนเกมยังไม่เป็นที่นิยมในการที่จะต้องเล่นแบบตึ๊ดๆๆแต่แบบหาตังค์ได้นะปัจจุบันเนี้ยที่เห็นกันน่ะก็คือนัก cast เกมที่ได้กันเป็นล้านน่ะยูทูบเบอร์ติดอันดับเนี่ยซึ่งมีเยอะมากซึ่งเขาเก่งนะคะ เพราะว่าทำสิ่งที่ชอบเนอะแล้วเป้มองว่าบางทีเด็กยุคนี้เนี่ยถ้าน้องเขาทำอะไรที่เขาชอบอาจจะวาดรูปหรือจะอะไรก็ได้ที่อาจจะมองแล้วว่าผู้ใหญ่จะมองแล้วว่าอนาคตน้องจะหาเงินได้หรอหรือว่าจะมีเงินไหมแบบนี้ คือเป้มองว่าบางทีอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวนี้ยุค AI เข้ามาแล้วด้วยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบข้างหน้าของบางอย่างอาจจะเป็นอาชีพที่เรานึกไม่ถึงก็ได้ทุกวันนี้ก็จะมีคำที่แบบ ไม่เรียกว่าอาชีพแล้วนะคะอาจจะแบบ หลายอย่างที่มันทุกวันนี้มันเกิดมาเร็วมากนะคะก็จะไม่ขัดใจเด็กละกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีชาวนอนดึกทุกท่านนะคะวันนี้ทักทายกันนะคะกับเป้ต่อเติมบ้านชูสนะคะเป้เข้ามาทักทายไลฟ์ปกติคุยเรื่องทั่วไปนะคะแต่ว่าธุรกิจที่เป้ทำอยู่เนี่ยพูดเลยไปหรือเปล่า ทำเกี่ยวกับต่อเติมหลังคาบ้านนะคะหลังต่อเติมหลังคาโรงจอดรถเข้าไปดูโปรไฟล์ได้นะคะโปรไฟล์ต่อเติมบ้านชูสนะคะ คำถามต่อไปนะคะ กิจวัตรก่อนนอนตอนกลางคืนของคุณคืออะไร ก็เปิด YouTube ดูนะคะแล้วก็เล่น TikTok นะคะเปิดสีแดงดูแล้วก็เปิด TikTok นะคะนะคะโอเคหลุดไม่ได้เลยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือใหม่นะคะ โอเค ถามอะไรอีกขอโทษนะคะเห็นรูจมูกอุ้ยเห็นตาอุ้ยแป๊บนึงปรับแอร์แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีคุณแฮมสัน 16Y และ 16 years old หรือเปล่านะคะคำถามต่อไปนะคะเพื่อนๆคุยกันได้แล้วกันนะจะได้ไม่เหงานะคะเดี๋ยวเป้จะมาไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าเป้ชักสนุกแล้วนะคะมีคนฟังหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราสนุกแล้วก็คือจบนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อแชร์ไอเดียนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไลฟ์ที่แบบนานๆของเป้แล้วไลฟ์แบบรู้สึกว่าคุยกันเป็นทางการนะแล้วอยากเป้ชอบเที่ยว เดี๋ยวว่างๆเนี่ยถ้าไปเที่ยวไหนอ่ะ จะมีโอกาสไปเที่ยวไหนคือไปคาเฟ่หรือไปไหนก็ตามที่แบบว่าน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจะไลฟ์มาให้ดูนะคะก็ไปเที่ยวด้วยกันละกันเนาะเราเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเคคำถามต่อไปนะคะ คุณจำเกมอะไรในวัยเด็กของคุณได้บ้างโหชอบมากเลยคอนท่ารู้อายุเลยใช่ไหมคอนท่าที่ยิงแล้วทำสูตรอะเพื่อนๆชอบเกมอะไรตอบกันได้นะคะ ที่ชอบอะกดสูตรอะไรนะสูตรอะไรนะบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา อะไรนะ CA อะไร Select Start ใช่ไหมโหเมื่อก่อนทำมือระวิงเลยนะคะชอบเกมนี้มากที่สุดเลยสมัยเด็กๆนะคะทุกวันนี้ก็เล่นบ้างแต่ว่าเล่นไม่ค่อยได้มากเพราะว่างานเยอะนะต้องหางานเยอะๆนะคะก็เลยไม่มีเวลาเล่นนะคะ ทักทายกันได้นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีคนนอนดึกที่ไม่รู้จะคุยกับใครนะคะมาคุยกับเป้ได้นะคะเราคุยกันเรื่องทั่วๆไปได้นะคะ ตอนนี้เป้ยังอยู่ที่โรงหนังอยู่เลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปไหนว่าจะดูหนังอยู่เหมือนกันนะคะเพิ่งไปดูเรื่องนี้มา เรื่องอะไรนะ อะไร Fall Guy นะคะ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าชอบแบบแปลว่าหนังเขาดีอยู่นะคะ Fall Guy แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นน้องสาวอยากดูเรื่องอะไร Challenger นะคะ แต่พอดีน้องไม่ได้มาด้วยวันนี้นะคะ ก็เลยไม่ดูดีกว่าแล้วกันเดี๋ยวรอดู เพราะว่าเป้ซื้อจริงๆ ถ้าคนดูหนังบ่อยนะคะ เป้แนะนำเนอะว่าให้ซื้อบัตร M Pass M Pass เขาเรียก M Pass ใช่ไหมที่เป็นบัตรแบบไอเนี้ย3 เดือน300อะค่ะ แล้วก็ดูกี่เรื่องก็ได้ ซึ่งเป้ว่าคุ้มกว่าเพราะหนังเรื่องนึงก็ประมาณ 240 260 แล้วนะคะเป้ว่าซื้อบัตร 300 บาทคุ้มกว่านะคะ ไปคำถามต่อไปสำหรับคนไม่จะคุยอะไรดีแล้วกันนะจ๊ะ นิยามความสุขของคุณคืออะไร ของเพื่อนๆนี่คืออะไรคะ นิยามความสุข นิยามความสุข นิยามความสุขคืออะไร นิยามความสุขของเราคือเป้ว่าส่วนตัวเป้คือ มองอะไรให้คิดว่ามันต้องดีไว้ก่อน อันนี้นะคะ คิดว่าพอว่าคิดว่ามันดีปุ๊บเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ที่เราคิด แต่ว่าอย่างน้อยณตอนนี้ที่คิดอะมันคือมีความสุขแล้วว่ามันจะต้องดีอย่างที่เราคิด แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คิดแล้วส่วนใหญ่มันจะได้นะคะ เพราะเราทุกอย่างเกิดจากความคิดเนาะ นะคะคำถามต่อไปนะคะ สวัสดีคุณ user 78194496181นะคะ หวยนะคะ <laughs> ถ้าถูกก็ดีทีนู้ เป็นใครเขา เครื่องแต่งกายมีผลต่อความรู้สึกของคุณอย่างไรบ้าง มีมากนะคะ ยิ่งผู้หญิงผู้ชายก็มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความชื่นชอบนะคะ ส่วนตัวว่าเราชอบแนวไหน การแต่งกายก็ส่งผลถึงการ ดนตรีนะคะ ว่าชอบแนวไหนเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์ บุคลิกภาพ การทำงาน อายุ อะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีคุณ10ล้อนะคะ ประมาณนี้ แนะนำกันได้นะจ๊ะ คุณชอบอะไรเกี่ยวกับงานปัจจุบันของคุณนะคะ ชอบอะไร จือชอบอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ชอบอะไร ต้อง ทำได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ ชอบที่ เห็นคนทำหลังคาแล้วมีความสุขกับงานที่ออกมาแล้วเขาแฮปปี้ อันนี้นะคะ ตอบเอาสวยด้วยนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะ เอาสวย <laughs> สวย อ่ะ โอเค คำถามต่อไปนะคะ จะอยู่กันถึงกี่โมงคะเนี่ย เป้ว่าเป้คงนั่งกันสักพักเลยแล้วกันนะฮะ เพลิน ฟังเขาไลฟ์ฟังก็เพลิน พอไลฟ์เองก็เพลินเหมือนกันดีแฮะ สนุกดีแฮะ ขอบคุณ TikTok จริงๆ ถ้าคุณสามารถย้ายไปที่ใดในโลกนี้คุณจะไปที่ไหน ถ้าเพื่อนๆย้ายไปที่ไหนบนโลกนี้เพื่อนจะไปที่ไหนกันคะ เป้อันนี้เป้นึกไม่ออกเป้ก็อยู่ไทยก่อนนะคะเป้โอเคกับที่เมืองไทยอยู่เนาะ นะคะ เพราะว่าโตที่นี่ชินที่นี่แล้วนะคะ คุณรู้สึกชื่นชมยินดีกับเรื่องใดมากที่สุดทุกเรื่องนะคะ มีความสุขง่ายๆดีกว่าแล้วกันเนาะ นะชีวิตมัน เกิดมาครั้งเดียวมันสั้นจะตายนะคะ จะไปเครียดอะไรมากมายทำให้มันดีที่สุดแล้วกันเนาะ มา ไม่รู้อยู่กันเยอะกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ ส่งเสียงกันได้นะคะ คุณทำอะไรเมื่อคุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกเบื่อ ไม่ค่อยเบื่อนะ <laughs> รู้สึกยุ่งมากกว่านะคะ เพื่อนๆทำอะไรรู้สึกเบื่อเม้นมาได้นะคะ สวัสดีคุณออนอินนะจ๊ะ อะไรคือสิ่งที่คุณเคยไม่ชอบแล้วต่อมาเปลี่ยนใจ งานหลังคานี่แหละค่ะ งานต่อเติมบ้านหลังคางานชูดแหละเมื่อก่อนเป็นงานที่เป้ไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าร้อนตากแดดตัวดำแล้วก็ไม่ชอบเลยจริงๆ แต่ว่าพอเราอยู่กับงานนี้สักพักนึงเราหาข้อมูลได้เยอะเข้า พอเริ่มเก่งขึ้นอะไรที่เก่งขึ้นมันทำให้รู้สึกว่าอยากทำนะคะ